งั้นมาดูเรื่องดีๆกันสักหน่อย
ครับ
เอ่อเมื่อสักครู่พี่สุภชัยพูดถึงประเด็นนี้ว่าอะไรนะฮะของขวัญปีใหม่
อ่า
แต่เอาไว้ใช้ปีหน้า
อ่าใช่ปีหน้านะครับ
นั่นก็คือในส่วนของโครงการ Easy E-receipt นะครับที่จะเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.ในวันนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะเอ่อแต่อย่างที่บอกของขวัญปีใหม่
<laughs> ครับ
คำว่าปีใหม่
อืม
New Year
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ยังเป็น present year
อ่า present year ปีปัจจุ
ปีปัจจุบัน
ปีปัจจุบันอ่าใช่
ถูกไหม อ่างั้น New Year นั่นก็หมายถึงปี สองห้าหกแปดงั้นไปใช้เดือนมกราก็น่าจะถูกแล้วนะ
ครับ <laughs> ก็ถือว่าปีใหม่ถูกไหม <laughs> นะฮะ
<laughs> อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ทางกระทรวงการคลังก็จะมีการเสนอมาตรการการลดหย่อนภาษีนะครับ โครงการ Easy E-receipt เพื่อหวังที่จะเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่นะฮะ สองห้าหกแปด
ครับ
ให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสำหรับประชาชนที่มีเกณฑ์ต้องชำระภาษี ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปีภาษี สองห้าหกแปด ให้ไปจับจ่ายใช้สอยในร้านที่ออกใบกำกับภาษีหรือใบรับรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบ e-tax invoice and e-receipt ด้วยวงเงิน ห้าหมื่น บาท โดยกำหนดนะครับที่จะเริ่มมาตรการตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
อืมนะครับอันนี้ก็ในครม.วันนี้นะเดี๋ยวก็คงจะทราบในรายละเอียดออกมานะครับจากประเด็นตรงนี้แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับหุ้นต่างๆที่ถูกคาดหมายนะครับว่าจะเป็นเป้าหมายนะครับในแง่ของการลงทุนและก็ขานรับกับเรื่องนี้นะครับก็มี การประเมินออกมา สิบสอง หุ้นด้วยกันนะครับที่เป็นหุ้นเด่นที่จะได้รับประโยชน์จากกรณีของ มาตรการของภาครัฐในครั้งนี้นะครับก็มาจากสองบริษัทหลักทรัพย์ด้วยกันนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตินะครับก็ระบุว่ามีมุมมองเชิงบวกนะครับต่อหุ้นในกลุ่มค้าปลีกและก็หุ้นโรงแรมนะครับอย่างกรณีของ ERW นะครับหรือว่า The Erawan Group นะครับโรงแรม CENTEL นะครับหรือว่าโรงแรมเซ็นทรัลนะครับตัวของ MINT นะครับตัวของ CPALL ตัวของ HMPRO Global House นะครับ COM7 แล้วก็ดูโฮมอันนี้ในมุมของธนชาติก็มองในหุ้นค้าปลีกและก็โรงแรมนะครับก็สอดรับกับบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับก็ระบุว่าตลาดหุ้นไทยคาดว่าจะมีแรงผลักดันจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับปัจจัยภายนอกประเทศที่ผ่อนคลายความกังวลลงเรื่องเงินเฟ้อและก็การเมืองนะครับก็และก็ปัจจัยภายในภายในประเทศนะครับคาดหวังการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยนะครับ แน่นอนครับมีมุมมองเซนิเมนต์เชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มอย่างการท่องเที่ยวได้แก่ เอ โอ ที โรงแรมก็คือ The Erawan Group นะครับกลุ่มขนส่งก็คือ บี อี เอ็ม กลุ่ม ค้าปลีกก็ ซี อาร์ ซี เบอร์รี่ยูเกอร์หรือ บี เจ ซี และก็ HomePro ด้วยนะครับนะฮะ
คราวนี้เป็นความเห็นของสองบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ก็จะมี หุ้นที่แนะนำเหมือนกันอย่าง ดี เอ ราวันกรุ๊ป
ครับ
นะฮะจะมีในส่วนของ HomePro
อ่า
อันนี้ที่แนะนำตรงกันนะ
ครับ
แต่ก็อื่นๆก็คละกันไปนะครับก็ยังมีอย่าง เอ โอ ที บี อี เอ็ม ซี อาร์ ซี บี เจ ซี มี Minor International นะครับ สยาม Global House COM7 แล้วก็ Do Home ทีนี้ไปถามความเห็นผู้ประกอบการคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัท Minor International จำกัดมหาชนหรือว่า MINT นะครับก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจ ว่าบริษัทเองได้รับผลบวกโดยตรงนะครับหากว่ามีการออกมาตรการ Easy E-receipt ออกมาเนื่องจากว่ากลุ่ม MINT เนี่ยมีธุรกิจที่พร้อมรองรับบริการซึ่งก็เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้น ผลการดำเนินงานในประเทศให้มีแนวโน้มที่โดดเด่นขึ้นในอนาคต ฟากคุณกันศรีสมพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่การเงินและรองประธานฝ่ายการเงินและบริหารโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทรา บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชนหรือว่า CENTEL ก็เปิดเผยกับทีมข่าวเช่นกันนะครับว่าการออกมาตรการดังกล่าวนั้นถือเป็นปัจจัยบวกโดยตรงแม้จะมีการแบ่งกลุ่มเป็นทั้งการใช้จ่ายร้านทั่วไปและ เอส เอ็ม อี หรือว่าร้านค้า โอ ท็อป แต่ว่ากลุ่ม CENTEL เองเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์กฎเกณฑ์ทั้งหมดที่จะออกมาพร้อมกับมาตรการตรงนี้
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าในแง่ของรายละเอียดนะครับมันก็มีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการเดินทางการเข้าพักโรงแรมต่างๆตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามันก็ถ้าเทียบเคียงกับที่ผ่านมาก็คือว่าสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการแล้วก็ขอใบกำกับภาษี
อืม อืม
อันนี้ก็จะมีการเอาไว้ไว้ในแง่ของการลดหย่อนภาษีในแง่ของงวดปีสองพันสิบแปดก็คือปีหน้านะฮะอันนี้ก็กำหนดเดิมเนี่ยฮะก็แน่นอนแล้วครับว่าสิบห้ามกราถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ในปีหน้านะครับ
อืม คือมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับนิติบุคคลใช่ไหมบริษัทห้างร้านต่างๆแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีอย่างเช่นงบ
ครับ อือฮึ
entertain งบดูแลลูกค้างบรับรอง
ครับ อ่าใช่
เอ่อรับรองเอเจนต์นะฮะรับรองคู่สัญญารับรองเอ่อผู้มีส่วนได้เสียนะฮะที่เรียกว่าเอ่อเป็นพันธมิตรกับบริษัทแล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวของบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งงบขึ้นมา
ครับ อือฮึ ครับ
พาไปเลี้ยงดูปูเสืออะไรกันก็สามารถนำเอาใบกำกับภาษีนั้นไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล
อ่าใช่
นะฮะแต่ Easy E-receipt เนี่ย
อือฮึ
คอนเซปต์เดียวกันแต่มันเป็นการลดหย่อนภาษีให้กับบุคคลธรรมดา
ครับ อืม อ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ไหมฮะซึ่งก่อนหน้านี้เราจะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของอะไรเนี่ยมันไม่สามารถนำไปลดหย่อนได้
อือฮึ ครับ
นะบุคคลธรรมดาจะลดหย่อนได้เนี่ยมันก็มีแค่เรื่องของการซื้อประกันชีวิต
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะซื้อกองทุนรวม
ใช่ใช่ครับ
นะ งั้นก็ตรงนี้เองก็มุ่งหวังที่จะเป็นการกระตุ้นนะฮะเม็ดเงินจากการจับจ่ายใช้สอยให้มันมีเพิ่มมากขึ้นในช่วงของปี สองห้าหกแปด โดยเฉพาะต้นปีเลยนะครับคือ สิบห้า มกราคม จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
อ่านะครับใครที่ได้โบนัสก็ไปจับจ่ายหลัง สิบห้า มีนาเอ้ยมกราคมนะ
อืม
ท่านจะได้รับสิทธิ์ในแง่ของ Easy E-receipt นะครับ